ครับคุยลุยเดี่ยววันนี้นะครับก็มีภาพบรรยากาศครับที่เกิดขึ้นที่คลองหลอดนะครับแบบ จะอาจจะไม่สดๆร้อนๆนะครับแต่เป็นเหตุการณ์จริงๆครับ ที่เกิดขึ้นที่คลองหลอดนะครับ สนามหลวง ก็เป็นภาพเหตุการณ์ของที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ลงไป ใช้มาตรการจัดระเบียบเมืองนะครับโดยที่ไม่มีการ เจรจาใดๆอย่างเป็นทางการนะครับเพียงแค่มีการเรียก ผู้ค้านะครับผู้ประกอบการค้าไปคุยที่ท้องสนามหลวงประมาณสิบห้านาทีแล้วหลังจากนั้นวันสองวันก็ ลงมาพาเทศกิจมาเป็นร้อยนะครับมา มาทำให้คลองหลอด เตียนโล่งนะครับ ไปดูภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับ
คือเวลาเราเราเสนองานอะไร ข้อมูล เราเราบอกว่าภาครัฐมีให้เรา เราต้องพัฒนาพัฒนารูปแบบการทำงานของรัฐ ให้ให้เข้าให้ให้เข้ากันได้กับปัญหา เตรียมเตรียม
ถูกป่ะ อ่าเลยว่าได้แล้วหนึ่งร้อย ถามว่าเดี๋ยวว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยก็ลาออกไป
ข้อเท็จจริงอย่างเดียวถ้าไม่มีการตั้งเนี่ยผมก็จะได้รู้ว่า คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครกำลังละเมิดกฎหมายอยู่ ไม่เป็นไรครับก็เกษียณปีนี้อย่างมีความสุขครับ
ครับหลังจากนั้นนะครับเรามูลที่อิสระชนเองก็ร่วมกับ บ้านมิตรไมตรี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับศูนย์ประชาบดี นะครับแล้วก็มูลที่อิสระชนกันเนี่ยครับก็ ออกหน่วย บริการ สถานีสวัสดิการสังคมสัญจรนะครับ นำเรื่องราวนำ สวัสดิการต่างๆที่ รัฐได้พัฒนารูปแบบการการให้บริการนะครับกับคนที่ไร้ที่พึ่งนะครับในพื้นที่สนามหลวงคลองหลอดพื้นที่หมอชิดนะครับในการทำกิจกรรมให้ดูว่านี่คือกิจกรรมรูปแบบใหม่ครับที่มันจะต้องมีการพัฒนากันไม่ใช่การเอารถออกมาไล่จับไล่ต้อนพวกเขาขึ้นไปบนรถนะครับบางครั้งก็เอารถตำรวจด้วยนะครับมามาขนคนที่อยู่ข้างถนนใส่รถ แล้วก็เอาไปส่งที่ปากเกร็ดนะครับโดยที่กรุงเทพมหานครเอง ยังใช้รูปแบบเดิมๆแบบนี้ครับในการในการทำงานในการนำคนออกจากถนน เป็นคำบอกเล่าจากคนใน ถนนเลยครับว่าเอารถลูกกรงสีดำๆมันก็คือรถของตำรวจนะครับ จับพวกเขาใส่เข้าไป แล้วก็เอาไปส่งที่สถานสงเคราะห์ที่ปากเกร็ด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคุณเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร ได้เรียนรู้รูปแบบการให้บริการด้านสวัสดิการสังคมกับคนไร้ที่พึ่งกลุ่มนี้ ภายใต้เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ห้าสิบห้า มากน้อยแค่ไหน เป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคในการทำงานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าพัฒนาการของการให้บริการในฝ่ายของภาครัฐบาล มีพัฒนาการในเชิงบวกไปมากแล้วครับ แต่กรุงเทพมหานครเองที่นำโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ อุตส่าห์แต่งตั้งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่มีประวัติดีนะครับในเรื่องของงานภาคสังคมคือดอกเตอร์ผุสดีตามไทย แต่ปรากฏว่างานภาคสังคมโดยเฉพาะคนด้อยโอกาสในสังคมที่ถือว่าต่ำต้อยและยากจนที่สุดในกรุงเทพมหานคร กลับยังใช้มาตรการ ที่ไม่นึกถึงสิทธิมนุษยชน ไม่ถึงมนุษยธรรม เป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขกันครับ
ครับรถขนของ ขยับรถใหญ่หน่อยครับ ฟรีครับมีข้าวไข่เจียวฟรีครับ ตัดผมก็ฟรีครับวันนี้นะครับเชิญเลยครับ วันนี้มาจากหลายๆหน่วยงานครับมีน้ำดื่มบริการนะครับน้ำแดง น้ำหวานน้ำแดงนะครับรสหวานหอมชื่นใจครับ เดินเข้ามาแวะเลยครับฟรีครับ ขอแค่มาพูดคุยแสดงตัวนะครับเดินเข้ามาดูที่เต็นท์เราได้ครับ เชิญเลยครับเชิญเลย
เอ่อ อิสระชนเรานะครับ คุย ลุย เดี่ยวเที่ยวนี้เรามีโอกาสพบกับ ชายหนุ่มครับที่ได้ถือว่าเป็น ชายหนุ่มที่ฮอตที่สุดคนหนึ่งของสังคมไทยนะครับ คุณวรรณสิงห์ ประเสริฐกุล ก็พาน้องๆอาสาสมัครนะครับ มาจัดและมาจัด เรียกว่ามาดูงานหรือลองมาลองทำงานดูนะครับ จากรายการเจาะใจ และในวันเดียวกันนั้นเองครับ ก็มีทีมทีมจักรยานของคนไทยจิตใจอาสานะครับ ลงมาทำกิจกรรม เกี่ยวกับการให้กำลังใจเอาถุงไปฝากให้กับคนที่อยู่ข้างถนนนะครับ ตอนนี้ครับ
ไม่ถ่ายเลย อ่าโอเคครับผม
หันมาดิ ก็ถ่ายแล้วไม่ยอมจะหันมาทำหน้าหล่อ เดี๋ยว รบกวน
ด้ามเดียวไปหาด้ามอยากได้ด้ามนะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากได้อีกด้ามหนึ่งเนี่ยได้ ตาแล้วป้าได้
ประชาชนคนไทยหลายๆคนเริ่มเห็นรูปแบบวิธีการทำงานที่ไม่ใช่การไล่จับไม่ใช่การกวาดต้อนคนเข้าไปอยู่ในสถานที่สถานสงเคราะห์หรือสถานอื่นๆนะครับที่คนที่ยังมีแนวคิดเดิมๆเขาทำกันเนี่ยตอนนี้คนในสังคมไทยรับรู้แล้วก็ยอมรับรูปแบบการทำงานใหม่ๆนะครับมีการลงมาเยี่ยมเยียนมีการลงมาถามสารทุกข์สุขดิบมีการลงมาพูดคุยแล้วคนทุกคนที่ลงมาในครั้งนั้นเขาก็มีความสุขนะครับกับการให้มีความสุขกับการแบ่งปันและเขาก็ยังฝากมาถึงกรุงเทพมหานครครับว่า อยากจะให้ร่วมไม้ร่วมมือกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำงานในการเชิงบวกกันมากๆครับแล้ว บริการเหล่านี้จะได้ถึงมือประชาชนทำงานอย่างมีคุณภาพให้บริการอย่างเป็นมิตรนี่คือหน้าที่ของข้าราชการหน้าที่ของคนที่เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุยลุยเดี่ยวก็ยังจะนำเรื่องราวนะครับนำภาพเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามหลวงนะครับของหลอดกลับมาให้กับทุกท่านได้ รับดูรับชมกันครับวันนี้สนามหลวงอาจจะมีแขกผู้มาเยือนเป็นจำนวนมากครับ นอนกันเต็มสนามหลวงไปหมดแต่ว่าเพื่อนของเราคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน เขามีสิทธิ์เต็มที่ได้แค่นอนริมรั้วนอกสนามหลวง คำถามย่อมเกิดขึ้นแน่ๆครับว่าคนที่นอนในรั้วเป็นใครมาจากไหน มีสิทธิ์มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอย่างไร ถึงได้นอนในรั้ว แต่คนเร่ร่อนที่เคยอยู่ที่สนามหลวงวันนี้ เขายังเคารพกติกา ออกมานอนนอกสนามหลวง ริมรั้ว คู่กับคนที่อยู่ในรั้ว คุย ลุย เดี่ยวจะมาพบกับท่านทุกคนอีกครับ กับภาพเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่ากัน การเลือกปฏิบัติที่ยังตอกย้ำสังคมที่ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความชอบธรรม จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ คุย ลุย เดี่ยว
โต๊ะ ไม่เกี่ยว
หมวกหมวกหมวก
ไม่เกี่ยว เก็บไว้
bye bye
บริจาค
see you เอาไปใส่
ไม่ใช่ เดี๋ยวหัวล้าน